ท่านผู้ฟังคะ ค่ำคืนนี้ ฉันจะพาไปเล่าเรื่องหนึ่ง เรื่องของเส้นทางเหล็กที่พาดผ่านดงดอยใหญ่ ที่เชื่อมระหว่างลำปางกับลำพูน เส้นทางนั้นมีอุโมงค์ที่ยาวที่สุดในสยาม ชื่อว่าถ้ำขุนตาล ใครที่เคยโดยสารรถไฟสายเหนือ ผ่านเส้นทางลัดเลาะเขา ก็คงจะจำได้ว่า ก่อนจะถึงลำปางนั้น ขบวนรถจะมุดหายเข้าไปในท้องเขามืด แล้วโผล่ออกมาอีกฟากหนึ่ง เหมือนเดินทางข้ามโลก แต่กว่าที่อุโมงค์แห่งนี้จะเสร็จสมบูรณ์ ต้องใช้เวลาถึง 11 ปีเต็ม ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 จนล่วงมาถึงรัชกาลที่ 6 1,300 กว่าเมตร ความยาวของอุโมงค์ แท้จริงแล้วคือ 1,300 กว่าเมตร แห่งน้ำตาและหยาดเหงื่อของคนงานนับพันชีวิต คนที่บางคนไม่มีแม้แต่ชื่อหลงเหลือ แต่เสียงจอบ เสียงค้อน เสียงหินแตกกระจาย ยังสะท้อนอยู่ในความทรงจำของขุนเขา คืนนี้ฉันจะเล่าทั้งเรื่องวิศวกรใหญ่ ผู้มีหัวใจทุ่มเท และเรื่องแรงงานที่ต้องเสี่ยงชีวิตกลางป่าเขา เพื่อสร้างทางรถไฟสู่อนาคตของสยาม ย้อนกลับไปเมื่อ100 กว่าปีก่อน ดอยขุนตาลยังเป็นป่าลึกดงดิบ เสือโคร่ง ช้างป่า และไข้มาลาเรียครองพื้นที่ การเดินทางระหว่างลำพูนกับลำปางต้องอ้อมเขา ใช้เวลาเป็นวันวัน เมื่อสยามต้องการทางรถไฟสายเหนือ เพื่อเชื่อมกรุงเทพขึ้นไปยังเชียงใหม่ จึงมีความคิดจะเจาะอุโมงค์ลอดดอยขุนตาล หัวหน้าวิศวกรผู้ได้รับมอบหมาย คือชาวเยอรมัน นามเอมิล ไอเซนโฮเฟอร์ ชายผู้นี้เป็นคนเคร่งครัด รอบคอบ แต่เปี่ยมด้วยความมุ่งมั่น เขาเชื่อว่าสยามต้องมีเส้นทางเหล็กที่เทียบเท่าอารยประเทศ แต่ปัญหาใหญ่ที่สุด ไม่ใช่เพียงภูเขาหินแข็ง หากคือสภาพทุรกันดารกลางป่า ท่านผู้ฟังคะ ลองนึกภาพแรงงานนับพัน ทั้งชาวจีนที่อพยพมาหางาน ทั้งชาวอีสานที่ถูกกวาดต้อนเข้ามา พวกเขาไม่มีไฟฟ้า ไม่มีเครื่องจักรใหญ่ มีแต่จอบ เสียม และค้อนเหล็ก กลางวันทำงานกลางแดด กลางคืนจุดกองไฟกันเสือ ช้าง กระทิง และที่น่ากลัวที่สุด คือไข้มาลาเรีย ที่ฆ่าชีวิตแรงงานไปนับร้อย แต่ถึงอย่างนั้น งานก็ต้องเดินต่อไป เพราะอุโมงค์นี้คือความหวังของชาติ
ท่านผู้ฟังครับ ชีวิตแรงงานที่ถ้ำขุนตาล คือเรื่องเล่าที่ฉันอยากให้ทุกท่านได้ฟังอย่างลึกซึ้ง คนงานเหล่านั้นต้องสร้างเพิงสังกะสีหรือเพิงฟางอยู่กลางป่า เช้ามืดเสียงฆ้องดัง ทุกคนต้องเดินเข้าสู่ปากอุโมงค์ เสียงเจาะหินดังสนั่นทั้งวันทั้งคืน โรคมาลาเรียทำให้หลายคนล้มตาย หลายศพมิได้มีแม้แต่โลงใส่ เพียงฝังไว้ใต้ตีนเขา แต่แรงงานใหม่ก็ยังถูกส่งเข้ามาแทน อาหารที่ได้มีเพียงข้าวกับเกลือ หรือแกงจืดน้ำข้นๆจากผักป่า บางครั้งได้หมูหรือไก่ก็ถือว่าฟุ่มเฟือย และยังมีสัตว์ป่าที่มาทำร้ายแรงงาน มีบันทึกเล่าว่าบางคืนเสือโคร่งลงมาลากคนหายไปทั้งคน แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีเสียงหัวเราะ เสียงร้องเพลงของแรงงานจีนที่ขับลำนำคลายเหนื่อย หรือเสียงพิณเสียงซอของแรงงานอีสานที่พกมาด้วย เป็นแสงสว่างเล็กๆในค่ำคืนมืดมน
ระหว่างที่การก่อสร้างดำเนินไป โลกภายนอกกลับแปรเปลี่ยนเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง สยามประกาศเข้าร่วมฝ่ายสัมพันธมิตรต่อต้านเยอรมนี หัวหน้าวิศวกรอย่างเอมิน ไอเซนโฮเฟอร์ จึงถูกจับเป็นเชลย โครงการสร้างอุโมงค์เกือบหยุดชะงัก ยิ่งไปกว่านั้น เหล็กและอุปกรณ์นำเข้าขาดแคลน บางสะพานต้องใช้ไม้เนื้อแข็งแทนเหล็ก งานเจาะอุโมงค์จึงยืดเยื้อ แรงงานเองก็ยังล้มตายด้วยโรคภัยและอุบัติเหตุ แต่เบื้องหลังการสูญเสียนั้น ยังมีความพยายามของผู้บัญชาการกรมรถไฟหลวง กรมหลวงกำแพงเพชรอัครโยธิน พระองค์ทรงรับช่วงงานต่อ และทรงวางรากฐานระบบรถไฟไทยในเวลาต่อมา หลังสงครามจบ เอมินกลับมาสยามอีกครั้ง ทำงานจนบั้นปลายชีวิต อัฐิของเขาถูกบรรจุไว้หน้าปากอุโมงค์ เป็นอนุสรณ์แห่งการอุทิศตน
ในที่สุด หลังจาก 11 ปีเต็ม อุโมงค์ถ้ำขุนตาลก่อเสร็จสมบูรณ์ในรัชกาลที่ 6 มันมีความยาวกว่า 1,362 เมตร สูง 5.5 เมตร กว้าง 5.2 เมตร กลายเป็นเส้นทางรถไฟลอดภูเขาที่ใหญ่ที่สุดของสยาม แต่เบื้องหลังความสำเร็จนั้น คือแรงงานที่ล้มตายกลางตา คือเสียงจอบ เสียงค้อน ที่หยุดลงพร้อมกับชีวิตของหลายคน ทุกวันนี้ รถไฟที่วิ่งลอดอุโมงค์ถ้ำขุนตาล อาจมีผู้โดยสารนั่งชมวิวภูเขาและป่าไม้ แต่ไม่กี่คนจะรู้ว่า ใต้รางเหล็กนั้น ยังมีวิญญาณของแรงงานที่เคยฝังร่างอยู่ ค่ะ เรื่องนี้จึงไม่ใช่เพียงแค่อุโมงค์รถไฟ แต่เป็นอนุสรณ์เห็นน้ำตาและแรงกายของผู้คนที่ไม่มีใครจารึกชื่อ ท่านผู้ฟังคะ ฟังแล้วก็อย่าเพิ่งเศร้าเกินไป เพราะนี่คือความจริงของกาลเวลา สิ่งที่เราทำได้ คือจดจำคุณค่าของพวกเขา และเรียนรู้ว่า ความเจริญที่เราได้มา ล้วนแลกมาด้วยชีวิตของผู้คน เขาว่ากันว่า คนที่เล่าไม่เคยเห็น แต่คนที่เห็นบางทีก็ไม่ทันได้เล่า